มาครับพี่น้อง สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการออมสินพาแซ่บครับผม นะครับ นี่พ่อน้องออม บ่ได้พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินนะครับ ฆ่าขี้ตือครับผม นี่แหละเห็นบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว พาพี่น้องมาฆ่าขี้ตือครับ ยาพยาธิครับผม มะเกลือครับ มะเกลือนี่ฆ่าพยาธิดีขนาดครับผม อันดับหนึ่งเลย ไปไปเบิ่งวิธีการทำนำกันครับผมพ่อน้องออมเฮ็ดให้เบิ่งครับ หลังจากที่ได้เกลือมาเราตำครับ ตำแตกครับ หลังจากที่ตำครับผมได้ประมาณนี้ครับ มะเกลือนี่ สั้นหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยฆ่าขี้กระตือก หรือว่าฆ่าพยาธิครับ ออกเบิดพี่น้องเอ้ย สูตรนี้พ่อน้องออมเฮ็ดยามใดออกยามนั้นสบายตัวครับ บ่เหลือ หลังจากที่เรา ตำ ละเอียด เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้น้องออมหามาให้จากชัยภูมิครับนี่ เยอะแยะ เราตักใส่กระบวยครับ ตักใส่กระบวยครับผม ตักใส่กระบวยแบบนี้ครับ ตามด้วยน้ำส้มครับผม น้ำส้ม นี่แหละครับน้ำส้ม มันหวานนี่นะครับ เดี๋ยวลอกสติ๊กเกอร์ออกกันพี่น้อง แล้วถือลิขสิทธิ์เขา นี่น้ำส้มครับผม เทใส่ครับ เทใส่ไปเลย เอาอีกกองเอาแต่น้ำมันครับผม หลังจากที่เรากรองเกลือได้น้ำแล้วครับผม น้ำเกลืออยู่ในขันครับ เรากรองใส่แก้วครับ หลังจากที่เราได้น้ำเกลือแล้วครับ วิธีตอนการกินก็คือ ให้บ่ตื่นเช้ามานี่ จากหลังจากหกทุ่มนี่บ่ต้องกินหยังครับ ให้ท้องว่างครับผม หลังจากนั้นเฮ็ดตามขั้นตอนพ่อออมเฮ็ดครับ ตัวนี้ขาดบ่ได้ครับผม เวลากินมะเกลือเข้าไปมันยิ่งพุ่งครับ มันต้องฟ้าวกินส้มครับผม มันกินยากแน่น้อยครับ ผู้ลางคนก็ ปิดจมูกกินครับ กินง่ายดีครับพี่น้อง ยาที่ว่านักมวยกินยาระดมอหย่างนั้นบ่สู้นี่นะครับ ความกินยากอะ มาครับพี่น้อง รอประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับ สามชั่วโมง เตรียมตัวเข้าห้องน้ำไว้เลยครับ ห้องน้ำมีจองด้วยมือเนี่ย หายพี่น้อง ออกเบิด สูตรนี้จั่งซี้เลยครับ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ยาดีครับ ยาโบราณครับ มากกดไลค์ถือใจกดแชร์ครับผม ปีนี้ สวัสดีครับ